ครับพอดีผมก็ไปเจอแอปจับผีมานะครับ ก็ลองโหลดมาเล่นดูนะฮะ คือหลักการทำงานของมันอย่างนี้นะครับ มันจะ จับ สิ่งที่เป็นรูปร่างเหมือนคน นะฮะ ก็คือจะจับที่หัวแขนและขา จากนั้นมันก็จะทำเป็นโครงร่างขึ้นมาเป็นคนนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วจะส่องกับวัตถุเนี่ย มันก็ไม่ควรจะเป็นรูปคนถูกไหมครับ ซึ่งผมก็ได้ทดลองส่องกับรูปภาพนะฮะ มันก็เป็น ร่างคนขึ้นมา ก็นั่นหมายความว่า ถ้าส่องรูปภาพ หรือส่องหุ่นหรือโมเดล หรือคน ที่มีรูปร่างเป็นคนนะครับ มีหัว มีแขน มีขา มันก็จะเป็น โครงร่างขึ้นมาให้เห็น แต่ถ้าส่องกับสิ่งว่างเปล่าหรือวัตถุมันก็ควรที่จะไม่เห็นถูกต้องไหมครับ ก็นั่นแหละฮะ พอได้แอปแบบนี้มา เราก็ต้องมาส่องผีสิครับ มาดูกันเลย
ไม่จับ จับ
จับมือหน่อยสิ
เฮ้ย จับแล้วปัดทิ้งอะเมื่อกี้
จับมือหน่อยสิ จับมือหน่อยเดี๋ยวจะไปไหนเนี่ยจะขึ้น
เฮ้ยเขาหันหน้าหาพ่ออุ้ย
ขนลุก
พอยังหยุดนะ
มานี่
เรามาทำความรู้จักหนุ่มโสดคนนี้กันหน่อยดีกว่า ดับไฟได้ทุกเมื่อครับ
จ้ะ กระโพ กระโพแม่กระโพ เพื่อนกระโพ
ครับ11คนเขาก็ดับไฟไปก็ยังเห็นว่าคุณยังเด็กอยู่
หยุดเลยนะ
อีก19คนที่เหลือเขาก็ไม่ได้ตัดสินคุณเท่าที่เห็นเพราะฉะนั้น
ครับถ้าชอบคลิปนี้อยากให้ผมไปส่องอะไร ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าเกิด สงสัยอะไรให้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ